บ่ไกลคือว่าหมวกเหล็ก
อ้าวหมวกกับหมวกกัน
อืม
เป็นไงอืมมันกัดดินของว่ะ
อืมแซ่บห่างได้ว่าคือแซ่บวะ
อ่ะจาแดง
จ่าแดง
อืม
เขาไปชื่อให้นอนจุจ่าแดง
อืม
กับสวัสดีครับ สบายดีเด้อพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องสุภูสุคน
สวัสดีครับพี่น้องครับสบายดีบ่ไก่
สบายดีบาโบมื้อนี้
ข้าวแรงมาเนี่ย
มากินข้าวแลงกับบาโบเด้อมื้อนี้เด้อ
อ้า อื้อหือ
ได้หยังกินมื้อนี้เฮา
หนัก
ลาบก้อยซอยแซ
หนัวห่วย เอาไปได้กระยางน้ำพี่น้องจัดหมดแล้วเนี่ย
อืมอุ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อมาหิวข้าว
มาขอยำแรง
ต้องเอาไรอย่าห่างจวดนะ
สีสันเป็นตนากินว่าพี่น้องไฟแสงสีกับวงมาเหลืองโอ้
อืม แม่นครับมื้อนี้เฮามากินอยู่ไสมื้อนี้
ไอ้ มันกินข้าวอยู่สระบุรีมันมวกเล็กมันเนี่ย
ปลาหมวกเหล็กหมวกหมวกเหล็กบ่
หมวกเล็กหมวกเล็ก
บ่ไกลบ่ไกลคือว่าหมวกเหล็ก
อ้าวหมวกกับหมวกกัน
อืม
เป็นไงอืมมันกัดดินของว่ะ
อืมแซ่บห่างได้ว่าคือแซ่บวะ
อ่ะจาแดง
จ่าแดง
อืม
เขาไปชื่อให้นอนจุจ่าแดง
อืม
หมวกเหล็กคือเก่าเนาะเขาไปชื่อหมวกเหล็กเนาะ
หมวกเล็กก็เอา
อืม หมวกเหล็กอืมคักๆพี่น้องเอ้ย
อืมปล่อยผม
อืม
มันจะกัดดินของหุ่นมีต้ม
อืม
แห้ง
อืมดูว่าปัญหาเนาะ
อืม
อืม
กล้วยมันฟักมุนหัวไง
อืม มันผักมันมุนเนาะ อืม มีต้มแซ่บอีกพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อทุกคนทุกคนมาจะกินข้าวแลงนำกัน
อืม
มื้อนี้มีโอกาสมากินข้าวกับบาโบมื้อนี้
มาจัด
คือเก่าพี่น้องเอ้ย ไปไปนำกันทุกคลิปก็บ่ได้กินข้าวนำกันบ่ได้ค่อยได้กินข้าวจักเทื่อเนาะ
บอ
ไปเห็นแต่ไปมีแต่การรีบกันไปกันมา
มันนี่ จัดเร็วเลย
จัดเลยบัดนี้ จัดแนวแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย คิดหยังบอกบอกหยังบ่ถูกกินกับข้าวก็ต้องก้อยอย่างเดียว
ก่อน
อืม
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 ผมนัว อืม
ข้าวแกงก็บ่มีหลายพี่น้องนะ เพิ่นให้มาก็มีใบเลิศ ใบนางเลิศบอกแบบสุภาพ
เนี่ยมันเข้ากันเนี่ยว่าไง
แม่นบ่ ใบนางเลิศครับ ผักเออ นี่วะ
บุรพา
ของคนละผ้า มีผักแพรวได้พี่น้องเอ้ย มันให้ผักแพรวมาก อ้าวครับ อืมแซ่บๆร้านนี้แซ่บอยู่
เปลี่ยนบรรยากาศ
อืมเดี๋ยวบรรยากาศ
จากการถ่ายถนนหนทาง
มาเป็นการกินข้าวกินน้ำ
เป็นเขาเนี่ย
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อืม ปลาเผ็ดจะได้บัดนี้
เป็นหรือเปล่า
อืมเผ็ดอ่ะ อืม
ยังไงวะโอเค
นี่ก็
ผมเตรียม
กระเทียมกระเทียม
จึงมาคลิปก็ตอบว่าท่านตอบมันไหนก็มาตอบว่าอย่างไรบ่ไกล
มามา ตอบมานี่เนาะ
อืม ทักทาย
ตักท้ายทักทาย
กินเขา
กินข้าวกินน้ำยำยำมื้อแรก
คิดฮอดอยู่เด้กินฮอดตอนเจ้ากินเขาเนี่ย
แม่นบ่
มันเงียบคือหายไปโดนเนี่ย
ปลาตกบ่มีเวลาสิถ่ายเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้เป็นจังได
ไปเฮ็ดงานแต่เช้า
อืม
ตื่นเช้ามาไปประมาณเจ็ดโมงบ่ไกลไปแหละงาน
อืม ขยันแท้
โอ้เพื่อสิฮอดโรงงานมันใช้เวลาไกลเฮิงเติบอยู่
อืม
โรงงานก็ประมาณ พอดีแปดโมงพอดีไปแต่เจ็ดโมง
ปลามึง
เข้างานเลย
ขยันตัวเนี่ย
อืม แล้วก็ไปงาน ขับรถอย่างเดียว ขับรถไปส่งของ ไปของอุปกรณ์พวกพม่าน เพราะว่า บ่มีเวลาจะกินข้าวกินข้าวไปนำ จอดกินข้าวเมียห่อข้าวให้ไปกิน
โอ้
มื้อหน้าสิกินอยู่ในรถให้เบิ่ง <laughs>
ดูแลสุขภาพเลยบ่าวเอ้ย
อืม
ก้อยยังเนี่ย คือปักมุนเนี่ย
อืม เพิ่นบ่พักตอนใหญ่ๆเนาะ
เขาอยากจะยำบ่แดก
แม่นบ่อื
อืม
ม
เป็นห่วงอยู่
แพ้วผักแพรว ผักแพรวส่วนมากเขาจะกินใส่อันนั้นซั่วไก่เนาะ กินกับ ไข่ลูก
นั่นกำลังว่าสิบอกว่ากัน
อืม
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 เราออกชีวิตเพชรแซ่บๆเลยพี่น้อง
อืม
ทำยังไงเด้อบ่บ่เด้อ
อืมเอาจัด
อืม
อืม แล้วบ่กินเดี๋ยวมากินมื้ออื่นบ่
อืม
ต้มน่องงัว ต้มน่องเมีย
แม่นบ่น้องงัวกับน้องเมียเอาตัว
เอาเอาเอาทั้งสอง
เอาว่าแซ่บจะได้น้องงัว
น่องเมียก็แซ่บเด้อ
อืม บ่แซ่บเมียลาเนาะ
เนาะ
เป็นคำสุภาษิตซื่อๆเนาะเพิ่นว่า
<laughs>
เหมือนมากินอยู่ในห้องพักของเช่า
ไปถามเจ้าอีแซ่บอยู่ตัวบอกตัวบอกตัวเนี่ย
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
ว่า
มื้อเทื่อมันผ่านมาผ่านผ่านมาแถวนี้เนาะแวะซื้อเลยร้านนี้ ร้านจ่าแดงเนาะจ่าแดงบ่แซ่บแซ่บอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
ลาบจาแดง
ลาบจ่าแดง เพิ่นเป็นตำรวจบ่หรือเป็นทหาร หรือว่าเป็นชื่อเพิ่นซื่อๆ
อืม
อืม
กว้างทหารก็ยังมีเนาะ
แม่นบ่
อืม
อืม
โอ้ มันเสียงอีหยัง
เสียงกัด <laughs> อืม
เล่นสปีดเนี่ย
เฮ้ยพี่บ่
มันดึกในฟาวนวด
ไป จวดเด้อพี่น้องเด้อ ขับบักใหญ่เป็นโตเลย อืม
จำได้จีใส่นี้คือเอาเถอะ
อืม
กินของวันยังค่อยใช้ไม่มีไม่มีไม่จ่าย
อืม บนนี้ บนนี้อีกบนลบหน้าอีก
อืมผมมี
บ่มี
อืม
แต่ว่าสิจ่ายอยู่
โอ้โหคนดีเลยเจ้า
แต่ยามไหนล่ะยามมีเหรอ
ไม่ค่อยดีล่ะ
อืม มันต้มเปื่อยดีวะ
แซ่บป่ะ
แม่น
แซ่บตัวหนังสือเนาะ
อืม
อืม
อืม ตัวคำใหญ่ๆลูก ป้าดูคนหายได้ดีวะ
อืม มีตับอยู่บ่าวไก่
อืม บ่
สดรส
ป้าตับ
จัดไป
อืม
นะ
ขมลำ
หนึ่งสองสามลุย
ลุย อืม
จับไปก็ไปก็มาจุกตากันจังวะเนาะ
แม่น อืม
เบิดบ่
เบิด
โอ้ ปานนั้นบ่เจ้า
แม่น อืม
เบิดก็จัดไป อืม
ข้าวว่าสิเบิดอยู่นั่นนี่
สดเลย
ป้าพริกหน่อยๆเผ็ดขนาดขนาด
ไม่
ได้ก้านขนาดเลย
ถ้าปลูกพริกหวานใส่สิได้ขายบ่ไงให้มีคนซื้อ
นะ ไม่ว่า เพิ่นว่าหวานๆคือบักพริกนี่เพิ่นว่า
ไม่ โอ้ โอ้
อืม อืม
โอ้
ของเขาดีจริงๆเหรอ บ่ได้เฮ็ดกิน สงสัยลูกสาวโทรตาม
ว่าซั่นบ่
อืม
คิดว่าพอ
เออพอ
อ๋ออดเอาเด้อล่ะ
อืมก็เราก็เรา
เอาไปหาเงินก่อน อาบง่วงมัน
นะ
อิ่มบ่ไง
เนี่ย เป็นหมูก่อน
เอา ลองเบิ่ง
อืม
ก็แซ่บบ่แซ่บกินเลย
น้ำอืม
เอา เอ้า แซ่บเพื่อ
แซ่บแซ่บ
อิ่มเลย
ดีมั้ย
ไปกิน
อ่ะ เออเออมือไงครับ
เนาะอิ่มไปนอนแล้วมาเนี่ย
ปะ ผมสบาย
อิ่มแล้วพี่น้องไปนอนก่อน
อิ่ม ไปไปนอนก่อนแล้วเราคืนนี้กับข้อฝากไว้เพียงเนาะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe สนับสนุนเราสองคนโดยการกดขำโฆษณาและเป็นน้องสนับสนุนระบบทางช่อง
ป่าโมสุราเสียงแกลาบ่าวไก่
บ่าวไก่พาทำแซ่บนัว
เอ้า
เอ้าสำหรับ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
สบายดี
ครับสวัสดีครับ
ไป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 
บ๊ายบาย.